เดี๋ยวมาดูวงจรหม้อน้ำนะครับ วงจรหม้อน้ำของ E-Car นะครับ Mitsu E Car นะครับ วงจรของเขาก็สายไฟปลั๊กมันจะไม่ตรงแล้วมันจะ อันนี้ผมก็มาทำปลั๊กใหม่นะครับ ตัดต่อ สามารถที่จะเอาออกได้เวลา service หม้อน้ำนะครับ เวลาถอดหม้อน้ำเราถอดปลั๊กได้ แล้วก็ทำตรงเนี้ยไว้ต่อตรงในกรณีที่เซ็นเซอร์เสียนะครับ เซ็นเซอร์ตัวเนี้ยเสีย เราจับต่อตรงพัดลมก็จะทำงานฟู่เลยนะครับ ทีเดียวนะครับ on เอา on สวิตช์ปุ๊บพัดลมทำงานปั๊บนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยมันแค่โดนความร้อนปุ๊บหน้า contact มันก็จะแตะแค่นั้นเองครับ ไฟมันวิ่งเข้าแล้วก็วิ่งออกแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูในรถกันว่าวงจรเป็นไง ที่รถสายไฟมันก็จะมีอยู่2เส้นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ สายไฟมีแค่2เส้น แล้วก็2เส้นเนี้ยมันก็เข้ากับไอตัวเซ็นเซอร์นั่นแหละครับ มันจะมีวิ่งเข้ากับวิ่งออกแค่นั้นเองนะครับ เซ็นเซอร์มันจะอยู่ตรงตูดหม้อน้ำอะ มันมีวิ่งเข้ากับวิ่งออก ถ้าเราจับมาต่อตรงเนี่ยพัดลมมันก็จะหมุนเลยนะครับ on สวิตช์ปั๊บพัดลมหมุนปั๊บเลยนะครับอันนี้เซ็นเซอร์มันน่าจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมถอดดูนะครับ ถ้าเรามุดมาข้างล่างนะครับ มุดมาข้างล่างจะเห็นสายไฟเนี้ย2เส้นเนี้ย สายไฟเนี้ย2เส้น แล้วก็จะมาต่อกับเซ็นเซอร์ตัวเนี้ย เซ็นเซอร์ตัวเนี้ยของเขาน่าจะเสียเขาเลยจับต่อตรงมานะครับ จับต่อตรงมา อันนี้ผมก็จะถอด ออกก่อนนะครับ ปล่อยน้ำก่อน เดี๋ยวครับเซ็นเซอร์ ปล่อยให้น้ำไหลก่อน เซ็นเซอร์ก็มีแค่นี้ เดี๋ยวรอให้น้ำหยุด เดี๋ยวก็ใส่คืน แล้วก็ต่อ สายไฟ เนี่ย2เส้นเนี่ย เข้าไปตำแหน่ง ที่อยู่กับรถอะ2เส้นอะ ตัวนี้เอาไว้สำรองปลั๊กเนี่ยเอาไว้สำรอง เอาไว้จับต่อตรงเผื่อเซ็นเซอร์เสียนะครับ ทำเผื่อไว้ให้ลูกค้า หลังจากที่ต่อเสร็จมันก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ย สายไฟก็ต่อขึ้นไป2เส้นเนี่ย2เส้นเนี่ยที่เดิมๆจากโรงงานเขาต่ออยู่แล้วอะอีคามีทุกคันนะครับต่อไว้อย่างเงี้ยบางคันก็จับต่อตรง มา อันนี้ก็ วิ่งเข้านี่ ก็วิ่งเข้าหาเซ็นเซอร์แล้วก็วิ่งออกแค่นั้นเองนะครับ หลักการของมัน อันนี้ก็เอาไว้จับต่อตรง จี้ปุ๊บต่อตรงพัดลมหมุนปูดเลยนะครับ ถ้า on สวิตช์ อันนี้ก็อุณหภูมิร้อนได้ที่ประมาณ 67 องศามั้งครับ อันเนี้ยมันเป็นของนิสสันนะครับ ไม่ใช่ตรงรุ่นนะครับ อันเนี้ยจะเป็นของนิสสัน จะเปิดเร็วกว่า พัดลมจะเปิดเร็วกว่า ร้อนได้ประมาณ 65 หรือ 75 องศานี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิด พัดลมก็จะทำงาน ของเดิมต้องมีประมาณ 95 ได้นะครับ พัดลมมันถึงทำงาน อันนี้ประมาณสัก 67 นะครับ พัดลมก็จะทำงานนะครับ หลักการมันมีแค่นี้ เดี๋ยวผมเก็บสายไฟก่อน อันนี้ก็พันเก็บไว้ได้ประมาณนี้ พันเก็บไว้ได้ประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยพันเก็บไว้ได้ประมาณนี้ อันนี้ก็เอาไว้จับต่อตรงเพื่อเซ็นเซอร์เสีย หรือว่าอยากจะมาเช็คพัดลมว่าทำงานปกติไหมอะไรปกติไหม ครับ ก็จับ2เส้นเนี่ย อันเนี้ยเอามาชนกัน พัดลมก็จะหมุนเลยนะครับ ต้อง on สวิตช์ก่อนนะครับ พัดลมถึงหมุน นะครับ อันนี้ก็ทำตามอุณหภูมิของเขาเลย ร้อนๆ 66 67 องศา พัดลมก็จะทำงานตัวนี้จะทำงานเร็ว เพราะว่าผมใช้ของนิสสันนะครับ นิสสันจะเปิดเร็วกว่านะครับ พอร้อนจะเปิดเร็วกว่านะครับ ของเดิมน่าจะเป็นประมาณ 95 องศาได้กว่าจะทำงานนะครับ อ่ะ จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเก็บอีกสักหน่อย อันนี้ความร้อนของเครื่องยนต์ได้เอาได้ที่ละ พัดลมของเครื่องยนต์ทำงานละ ถ้าเปิดแอร์พัดลมจะทำงาน2ตัว อันนั้นแอร์ อันนี้พัดลม จะทำงาน2ตัว อันนี้พัดลมของเครื่องยนต์ จะทำงานแค่ตัวเดียวนะครับ ถ้าเดิมๆ E-Car นะครับ รุ่นของ E-Car จะทำงานแค่ตัวเดียว ทำตามอุณหภูมิของเครื่องยนต์นะครับ ถ้าเวลาเราเปิดแอร์พัดลมก็จะทำงาน2ตัวคู่2ตัวคู่นะครับ แอร์ทำงาน2ตัวคู่ ถ้าเป็นพัดลมของเครื่องยนต์จะทำงานแค่ตัวเดียวนะครับ ถ้าอุณหภูมิได้ที่พัดลมก็จะหยุดทำงาน ถ้าอุณหภูมิร้อนพัดลมก็จะ ทำนะครับ อันนี้ถือว่าปกติละ เปลี่ยนเซ็นเซอร์ อันนี้ยังปิดแอร์อยู่นะ ไม่ได้เปิด อันนี้ลองของเครื่องยนต์พัดลมของเครื่องยนต์นะ อันนี้ก็ทำงานละ อันนี้ทำงานแค่ตัวเดียว ปกตินะครับ ทำงานตัวเดียว นะครับ อุณหภูมิได้ เซ็นเซอร์อุณหภูมิได้ พัดลมก็จะทำงานประมาณนี้ นะ ใครจับ ถ้าใครต่อตรงก็ไปลองเปลี่ยนดูกัน เซ็นเซอร์อุณหภูมิ หยุดการทำงานแล้ว อุณหภูมิขึ้นสูงปุ๊บ แล้วเซ็นเซอร์ตรงสูบหม้อน้ำก็จะทำงานปั๊บ อุณหภูมิลดปั๊บ มันก็จะหยุดเพื่อ ประหยัด ถ่านของมอเตอร์ หรือว่ายืดอายุการใช้งานของมอเตอร์ด้วยนะครับ ลอง นี้มาลองพัดลมเปลี่ยนเซ็นเซอร์เสร็จ อันนี้ผมต่อวงจรใหม่ละต่อ เอาเส้นสีเขียวนะของหม้อน้ำ ของพัดลมหม้อน้ำ นะแล้วก็โยงสายเส้นสีดำ มานี่นะครับ มานี่มานี่แล้วก็มาหาเส้นสีเขียวของ พัดลมแอร์อีกเส้นหนึ่งนะครับเนี่ยเอามาโยงแบบนี้เลย เนี่ยมาต่อแบบนี้เลย สายสีดำนี้เห็นไหม สายสีดำโยงมานี่มานี่มาเส้นสีดำนี่เดี๋ยว รอดูพัดลมหม้อน้ำทำ เดี๋ยวพัดลมหม้อน้ำมันก็จะทำงาน2ตัวแล้วแต่เนี้ย ถามว่าทำงานแบบเนี้ย กับแอร์เนี่ยมันเป็นอะไรไหมไม่เป็นอะไรนะครับเพราะว่ามันมี relay เป็นคล้ายๆเป็น relay พวกกระแสสลับ ต่อไว้อยู่แล้วนะครับแบบนี้เอาไม่เป็นไรนะครับ วงจรนี้ใช้มานานแล้วครับวงจรตัวเนี้ยผมเคยต่อกับรถผมใช้มา ดีด้วยนะครับระบายความร้อนได้ดีเพราะว่าลมทำงาน2ตัวแป๊บเดียวมันก็ระบายความร้อน ลงเร็ว ปกติทำงานอยู่ตัวเดียวก็ แป๊บนึง2 นาทีถ้าพูดถึงนะเอาง่ายๆเลยตัวเดียวมันจะทำงาน อันนี้ทำงานแล้วเห็นไหม ทำงาน2ตัวแล้วทีนี้ อันนี้มันก็จะระบายเร็วแล้วก็ มันก็จะหยุดเร็วนะครับ เซ็นเซอร์ก็หยุดเร็ว นะครับเนี่ย ทำงาน2ตัวแล้ว ต่ออย่างที่ผมบอกเลยนะครับเนี่ยครับ หยุดแล้ว ก็สายสีเขียว โยงไป หาสายสีเขียวของแอร์อีกเส้นหนึ่ง นะครับ ก็ พัดลมมันต้องดูดมาจากข้างหน้านะครับดูดมาจากข้างหน้าตัวนั้นก็จะดูดมาข้างหน้าเวลาเปิดแอร์ก็จะดูดมาข้างหน้านะครับลองเอากระดาษหรืออะไรก็ได้เอามาอังไว้ตรงข้างหน้าเนี้ยดูดิว่ามันดูดไหมนะครับดูดไหม เป่าไหมเป่าออกไหมเนี่ยครับหลักการของมันก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าปกติแล้วครับพัดลมใช้งานได้ปกติ ถ้าเซ็นเซอร์เสียผมเคยบอกไว้แล้วว่าถ้าเซ็นเซอร์เสียก็ ผมทำหางปลาไว้แล้วสองอันเนี้ย หางปลาจับต่อตรงเลยครับพัดลมทำงานแน่นอนต่อตรงเลยครับไม่ต้องผ่านเซ็นเซอร์ ถ้าใครอยากให้ตามอุณหภูมิก็ทำอย่างแบบนี้เลยนะครับถ้าอยากให้ระบายเร็วมากกว่านี้ก็ต่อคอม2ตัวเลยนะครับ อ่ะ นี่ครับทำงานแล้ว เห็นไหมทำงาน2ตัวเลย ทำงาน2ตัวเลย เดี๋ยวผมก็ไปเก็บงานเชื่อมสายไฟให้ลูกค้าอีกนะครับ ทำงาน2ตัวแล้ว หยุดละ หยุดก็หยุดพร้อมกัน2ตัว อันนี้พัดลมของเครื่องยนต์นะครับ อันนี้พัดลมแอร์ ผมเปิดแอร์ ปุ๊บพัดลมก็จะทำงาน2ตัวนะครับ step เดิมของเขานั่นแหละครับทำงาน2ตัว นะ หลักการของเขาก็ ดัดแปลงให้เขานิดนึงนะครับจะได้ระบายความร้อนได้ดีมากกว่าเดิมเซ็นเซอร์จะได้ไม่ต้องทำงานหนัก พัดลมจะได้ระบายดีไม่ต้องอมความร้อนในเครื่องเยอะนะครับระบายดีก็ดีนะครับ วาล์วน้ำผมเคยบอกไปแล้วว่าผมใส่ประมาณ67องศานะครับน่าจะประมาณนั้นครับเป็นของนิสสันนะครับ เป็นของนิสสัน ผมเคยใส่ของ 4G92 ไว้อยู่นะครับ เหมือนกันนะครับเซนเซอร์ เหมือนกันวาล์วน้ำแต่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแต่แค่พัดลมนะครับจับท่อน้ำดูว่ามันต้องไม่แข็งนะครับ มันต้องไม่แข็ง นั่นเขาเรียกว่าระบายความร้อนได้ดีนะครับ ถ้าหม้ออันนี้แข็งเกินไปก็ระบายไม่ค่อยดีนะครับ ฝากกันเอาไว้ให้ดู คอมแอร์ก็ดังด้วยนะครับดังก็ดัง